เอาแล้ว เอฟ ซี ครับ เข้าป่าเข้าดงหาเห็ดคือเก่าละสาวหน่อยบ่าวหมูมื้อนี้เข้ามาซ่าครับผมมาตั้งใจมาเก็บเอาเห็ดขี้เถ้าเนาะเป็นหยังยังค่อยวางสั้นโอกาสสิได้สูงครับ เพราะว่าคนหูกินน้อยเนาะ เอฟ ซี เนาะบางคนเพิ่นก็บ่กล้ากินน่ะนะบางคนเขาว่าเห็ดเบียร์เด้บ่าวหมูกะกับสาวหน่อยกะส่วนสิกล้ากินกะว้าโดนคือกันล่ะครับผมกีมันนี่โอ้ยบ่แพ้เห็ดละโงก เอฟ ซี เอ้ยนี่ครับอันซ่อนเอ้ยพี่นี่ครับหาเห็ดแกงคันมาซ่าๆก็จังซี่ล่ะครับมาหาเอาเห็ดแนวนี้ล่ะอืมอืมอืม เอฟ ซี เอ้ย
โอ้โห
เห็ดแกงแซ่บ
เอาคือเก่า
แกงแซ่บอีหลี เอฟ ซี บ่ได้เว้าเล่นเหลือแต่บ่ทันได้ซุปบ่ทันป่นครับว่าสิลองเอาไปซุปไปป่นเบิ่งคือสิเป็นตาแซ่บคักข้อดีของเห็ดชนิดนี้คือมันบ่หยาบนะ เอฟ ซี มันบ่หยาบคือเห็ดปวกเด้บ่หยาบคือเห็ดโคนแซ่บยำกึบๆดีโอ้ยแน่นอนยังแต่ดอกตูมเพิ่นเด้อโอ้ยอ่อนซ้อน
หวาน
บ่อยากพากดอกใหญ่ๆนี่ยำเต็มปากเต็มคำดีคักเห็ดหมู่นี้คันฮู้ดอนหม้องมันเคยเกิดก็เกิดหม้องหั้นละ เอฟ ซี หาบ่ยากดอกยกเว้นคือพ่อไอ้คนเก็บเห็ดที่เพิ่นเคยกินเด้อที่เพิ่นกินเพิ่นก็สิเก็บไปเบิดก่อนน่ะนะนี่ครับส่ำนี้ก็ได้ละตัวป่นหน่อยนึงเอาหากันต่อครับ เอฟ ซี ครับมันหมานครับเอาครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยตาดีแล้วเห็ดเขาไข่ขาวดอกบุญใหญ่โอ้อ่อนซ่อนนี่ละมาซาแต่ว่าหูจุดหูไม้เนาะย่างก็เลาะละครับผมคันมันออกกะเห็นก็ได้ยังสี่ละ เอฟ ซี เอ้ยไปสาวหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นพ่อไว้หลายดอก
อืมดอก
ใส่โอ้มองหันขาวครับบัดนี้เขียวโอ้กำลังขึ้นกำลังงามโอ้ใส่สะได้เลาะวุ่นหากับสาวหน่อยดอนนี่ละ เอฟ ซี เอ้ยใส่อีกดอกนึงเจ้า
สอง
สองติโอ้แน่นอนแน่นอนสาวหน่อยโอ้ยฝุ่น เอฟ ซี เอ้ยคนยางว่าบ่ออกกันยางผ่านบ่เลาะบ่เข้าเลิกครับมันจังสี่ละ เอฟ ซี เอ้ยเห็ดเขาไข่เขียวบานเจินเทินเลยดอกนี่เดี๋ยวสิบานในมื้อวานพุ่นติคือสิออกไปทางเขาเนี่ยอีกดอกหนึงครับ เอฟ ซี เพิ่นกำลังดันใบไม้ขึ้นมางามงามเลยดอกนี่เบิ่งขึ้นมาสิมาซองแผ่แว่ซองแดดเออหมานตัวสาวหน่อยเอาพี่มาเอาพี่ไปเห็นใบดอกหนึง เป็นไอ้ต้นปอแดง เอฟ ซี เขาเกิดอยู่ใต้ต้นปอแดงไสล่ะ ข่อยว่าข่อยแนมเห็นทางนี่เด้ ถ้ามันออกแล้วก็ย่างจังซี่ล่ะ เอฟ ซี อย่าหนีไกลมันครับเลาะอ้อมเบิ่งดีๆก่อน เห็ดเขาไข่เขาจะออก บ่ไกลกันดอก เฮ้ยเอาไปเอามาเลยได้ปนอีกคือเก่า แน่นอนบ่ เอฟ ซี เห็ดเขาไข่ มื้อวานก็ยากได้ไปค่าแต่กูมันสาวหน่อยเอายัดใส่ตู้เย็นไว้ เอาเลาะกันต่อหากันต่อครับผมมันหมานครับ หึ หัว น่ะเห็นบ่ล่ะแสดงว่าคนบ่ย่างมาปองนี่เขาเจ้าย่างแต่ทางข้าง โอ้ยเขาไข่ขาว เอฟ ซี เอ้ย บานจนได้เนาะ เพียงคนไต่สิบ่เห็นโอ้ไปทางเฒ่าแล้วเด้อดอกนี่ แต่ว่าเอาบ่
ว่าจั่งใดได้อยู่
อืมเพราะว่าฝนมันบ่ตกใส่เด้มันแห้ง เอาหาต่อครับผมอยู่บริเวณนี้แหละจังได๋ก็เกิดใกล้ๆนี่แหละ นี่ครับ เอฟ ซี ครับคือบ่าวหมูว่าครับอย่าไปไกลเขาครับ คันเห็นออกแล้วหาใกล้ๆนั่นล่ะ เอฟ ซี บ่ว่าสีเขียวบ่ว่าสีขาวคันเขาออกเขาออกหลายครับคันคนบ่ทันมาพ้อ นี่ครับ เอิ้นสาวหน่อยมาเก็บ อันตัวนี้นี่จักผู้ใดย่างเตะ เอฟ ซี ว่างเขารออยู่นี่ บ่าวหมูเก็บมานี่ อยู่บ่ไกลกัน เอฟ ซี ห่างจากไอ้หม่องสาวหน่อยเก็บไอ้เห็ดเขาไข่ขาวอยู่หม่องหันครับประมาณสามเมตร นี่ครับ เขาเจ้าย่างทางข้างคิดว่าเห็ดบ่ออก เขาเจ้าบ่ได้เลาะเข้ากลาง โอ้ยกำลังบาดงามๆ เอฟ ซี เป็นเห็ดเขาไข่เขียวครับ ตัวนี้แข็งดีครับผม บ่เฒ่า เห็ดกำลังบานหมานไผหมานมันดอก เอฟ ซี เอ้ยของหมู่นี่ เห็ดออกเนาะแนวของธรรมชาติเนาะ เหลือแต่ผู้ใดสิย่างพ้อ เอฟ ซี เอ้ยเอาหากันต่อครับผมมันหมาน เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับบ่ไกลกันครับผมย่างออกมาอีกห้าหกเมตรครับ กับสาวหน่อย
โอ้ออกแต่มื้อวานพุ่น
ออกแต่มื้อวานเฮ็ดบาน มื้อวานเฮาก็แบกมันกันเบิดมื้อ สาวหน่อยเพิ่นพ้อไปสองดอก เอฟ ซี เพิ่นว่า อีกดอกหนึ่งเป็นเห็ดเขาไข่ขาวครับ ดอนนี้เป็นดอนเห็ดเขาไข่อีหลีแหล้วครับ เอฟ ซี เออ คันเขาออกเด้มันก็สิจั่งซี้ล่ะคันบ่ทันมีคนเก็บ แต่คันบ่ออกก็ย่างลงไปครับคือว่าเขาพักเชื้อเนาะจั่งใดก็บ่เห็นคือกัน บ่มี เออหมานตัวบัดตานี้เอาหากันต่อครับ เอฟ ซี ครับ แผ่แว่บ่ เอฟ ซี แผ่แว่บ่ครับ สองดอกขึ้นคู่กันแผ่แว่อยู่นี่ เห็ดเขาไข่ขาว เอฟ ซี เอ้ย เหลือตาเพิ่นจนได้บาน <laughs> งามตัว นี่สาวหน่อย นี่ เบิ่งดิล่ะ เอฟ ซี ข้าวเดียว เห็ดมันก็งามจังซี่แหละครับผมฝนมันบ่ตกใส่เนาะดินมันแห้งเห็ดก็บานงามๆแข็งๆครับ เอาหากันต่อครับผม เอฟ ซี ครับบ่เหลือตาก็บ่ได้ครับมันเกิดจังซี่เหลือตาเพิ่นแท้แน่นอนคันมีคนย่างมา เห็ดเขาไข่ขาวครับโซนนี่ บอกเลยดอกงามดอกใหญ่ บ่าวหมูเคยได้กับสาวหน่อยสุปีครับโซนนี้ มีบ่มีก็ต้องมาครับผมโซนนี้ ต้องย่าง เพราะว่าคันเขาออกมันก็เพ้อเวอร์อยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้ เขาไข่เขียว เป็นกีครับ เอฟ ซี ขายาวเด้
เออ
เพิ่นได้แท่งขึ้นกับใบไม้จังซี่
เจ้าของเขามี
อืม เอาหากันต่อ เอฟ ซี มันมาน
เขามาไป เข้า
ฮะ พอเห็ดขี้เถ้าพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดขี้เถ้า เห็ดแกงแซ่บ ผู้ใดก็ว่าน้องเห็ดละโงก มันละ บ่าวหมูก็ว่าคือล่ะครับ เอฟ ซี
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด
เบิ่ง งามงาม เอฟ ซี เอ้ย นี่ครับเพิ่นเป็นจีเป็นตูมเขา บ่ได้ขาตุ่มไอ้หม่องขาเพิ่นก็อ้วนๆแน่เนาะนั่น ย่ำย่ำเลยโอ้ย เอฟ ซี เอ้ยบ่อยากพากกึบกึบอีหลีแซ่บ นั่นไปมาสิได้กระต่ายอีหลีตัวนี้ โอ้ย เอฟ ซี เอ้ยโชคดีคักหมานคักมื้อนี้ โชคดี เป็นหยังว่าโชคดีว่าติ เอฟ ซี คนเขาเจ้ามาก่อนดี เอฟ ซี แต่เขาเจ้าบ่ย่างเที่ยวทางนี้ครับ ขาดสิได้เนาะโอ้ยเนาะเฮ็ดบานอยู่ว่าซั่นคันเขาเจ้าย่างก็บ่พอ สาวหน่อยก็บ่าวหมูมาก็สิหน้าลาติมาสวยบัดนี้ <laughs> เอาหากันต่อครับผมมันหมานเลย บ่ได้เว้าเล่นเด้ เอฟ ซี เก็บเอาเก็บเอาอยู่นี่กับสาวหน่อยบ่ทันได้ไปไสอยู่ครับ โซนเดียว เขาไข่ขาวเลยเนาะ เป็นเห็ดเขาไข่ไข่ไอ้ขาวครับ เอฟ ซี โอ้ยเนาะ นี่นะมือมันสิหมานเบิ่งติล่ะข้าวเดียว เอฟ ซี เอ้ย โอ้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 เห็ดแม่อ่อนซ่อน งามงามหาต่อครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับ สาวหน่อยอยู่ก็แยกออกไปไกลเติบครับอื่น มาซอยหาเก็บไอ้ กีเห็ดขี้เถ้าครับผมกำลังขึ้นครับนี่ เห็นบ่ครับ อันนี้กีบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าก็จังซี่แหละครับลูกรักเขานี่คันใดจังซี่นะไปแกงไปซุปใน เอฟ ซี โอ้โหอ่อนซ่อน ยำนี้จะกึบกึบหวานดีครับล่ะ เอฟ ซี เอ้ย สาวหน่อยกำลังมาครับอยู่ไกลกันแน่จังหน่อย มายางบางมือก่อนๆนี่เห็ดบ่ทันขึ้น เอฟ ซี นี่เห็ดกำลังขึ้นครับนี่ เห็ดขี้เถ้ากำลังขึ้น นี่ครับ เห็ดขี้เถ้า กินได้เด้อ เอฟ ซี เด้อกินได้ เก็บไปกินโลดบ่ต้องย่านนะครับนี่ นี่ครับดอกนี้เขากำลังเริ่มบานงามๆ เดี๋ยวให้สาวหน่อยเพิ่นมาปาดขามันครับ ปาดดิน เดี๋ยวเฮาย่างเลาะหากันครับ ราคาได้ได้ดอกจูมดอกกีมาเพิ่มอีกครับ เอฟ ซี
ถ่ายเลย
เอา เอฟ ซี ครับ สาวหน่อยเพิ่นมาเพิ่นเก็บเอาเบิ่งครับกีสาวหน่อยเก็บครับนี่เห็ดขี้เถ้านี่ โอ้ดอกใหญ่ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งตูมมัน นี่นี่สาวหน่อยเพิ่นเก็บ เอื้อนบ่าวหมูอยู่บ่าวหมูออกอยู่ไกลโพด ว่าแต่เพิ่นบ่พ้อเห็ด นี่บัดตอนนี้พ้อเห็ดเขาไข่ขาวพร้อม เอฟ ซี เอ้ยข้างทาง อื้อหมานตัวสาวหน่อยมื้อนี้กับบ่าวหมูนี่ อุ้ย มาสวยๆกับหมานครับ คนที่จะเข้าป่าน้อยเนาะมื้อนี้เบิ่งแล้ว เอาหาต่อครับมันหมานครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี เป็นหยังค่อยว่าน้องเห็ดละโงกเนาะ คันเขาบ่เป็นไอ้เป็นไอ้ขี้เถ้าปิดหนังสิครับนี่คันบ่มีเศษนี่ติดหนังสินะมันก็คือเห็ดละโงกขาวล่ะ เอฟ ซี เบิ่งพุ่นตูมดากไอ้ตูมขาเขา สาวหน่อยปาดออกยังงัดอยู่นั่น โอ้ยงาม เออ บ่มีคนเก็บบ่มีคนกินเบิ่งเด้เนาะ ขึ้นก็คักอ้อมป่านี่ถ่าย เอฟ ซี เบิ่งก็คักดอกงามจังซี่ เอฟ ซี เอ้ย